เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันมี comic ที่แบทแมนเขาโชว์ของลับด้วยนะ โชว์จริงๆเห็นจัดจะ comic เรื่องนี้ก็คือ Batman Damned แบทแมนที่ถูกสาปตามชื่อเลยนะเรื่องเรื่องเนี่ย เป็น comic ในไลน์ของ ดี ซี Black Label สายโหด สาย dark เนื้อหา สิบแปด บวก เป็นเรื่องราวที่อื้อฉาวมากนะ เมื่อตอนปล่อยเล่มแรกออกมา เพราะพี่แบทแกก็โชว์ของลับเลย มันเป็นฉากที่แบทแมนเขาเปลี่ยนชุด พี่แกก็ถอดแล้วก็เดินโถงๆอย่างนั้นเลย เห็นหมดอะไรยังไงทำให้ comic แบบดิจิทัลเนี่ยอ่านออนไลน์นะคะ เบลอภาพเป็นเงาไปเลย ส่วน comic เล่มจริงๆที่เป็นตัวหนังสือนั้น คือมันตีพิมพ์ออกมาแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วล่ะ ทำให้กลายเป็นของ rare ไปโดยปริยาย ราคาพุ่งเป็นสิบ สิบเท่าเลยนะ ช่วงที่ออกมาใหม่ๆ ใครๆก็อยากจะเก็บฉากลับของแบทแมน ดี ซี ก็ทำได้แค่ในล็อตการตีพิมพ์ครั้งต่อไปนั้นก็เบลอภาพเป็นเงาดำ ซึ่งหลายคนก็มองว่าเออมัน real ดีนะ เหมาะสมกับลายสาย dark เพราะธีมของเรื่องนี้คือทั้งลายเส้นโหดจัด เนื้อเรื่องมันเล่นเกี่ยวกับสภาพจิตใจของแบทแมน ความรุนแรงที่ประสบพบเจอ แต่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออมันจะต้องเห็นกันอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ Batman Damned ก็เป็นหนึ่งใน comic ที่อื้อฉาวสุดๆของ ดี ซี ค่ะ